สวัสดีครับ วันนี้ PrePlay จะมาทดสอบหน้าจอในที่สว่างนะครับ ในตัวของเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ในร่มนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดแสงสูงสุดเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ผมปิด auto เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมจะทดสอบโดยการเปิดทั้ง auto และปิดทั้ง auto ให้นะครับ ให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ โหมดแสงแดดผมไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดให้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว ปรับคือปรับสูงสุดแล้วนะครับ ผมจะออกแดดเลยนะครับ ตอนนี้แดดนะครับ แสงออก ประมาณแบบแสงจ้าเลยครับผม นี่นะครับ มีแดดนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ถ้าออกแสงแดดตามที่เราใช้งานจริงๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แสงแดดนะครับ นี่นะครับ แสงแดดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ใช้งานที่แสงแดดนะครับ สีแดงนะครับ เขียว น้ำเงิน ฟ้า แล้วก็สีชมพูออกม่วงนะครับ สีเหลือง สีขาว สีเทา อันนี้สีดำ ดำสนิทครับ นะครับผม หน้าจอก็สู้แสงได้อยู่ครับ พอสมควรอยู่ครับ ก็ดีกว่าตัว เอ็กซ์ สาม และตัว เอฟ สาม ครับผมในการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิด auto นะครับ เผื่อ dynamic มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือการเปิดแสง auto นะครับ ให้มันปรับเองอัตโนมัติ สู้แสงได้เหมือนกันครับ กับตัวการปิด auto แล้วก็เพิ่มแสงสูงสุด เปิดสีเหมือนเดิม แดง เขียว น้ำเงิน ฟ้า ชมพู แล้วก็เหลือง ขาว นี่นะครับ ให้ดูวิดีโอนะครับ อันนี้ดูวิดีโอนะครับ แสงอาจจะไม่สู้เท่าไหร่ครับ รุ่นนี้ใช้จอ AMOLED ถ้าโดนแสงเยอะๆก็อาจจะไม่เห็นนะครับ ตามที่วิดีโอเลยครับ ผมถ่ายให้ดู นี่นะครับ ถ้าพอเรามาอยู่ในร่มนะครับ ครับ ก็เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนครับ แต่ถ้าอยู่ในที่แสงจ้าอาจจะไม่สู้แสงเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมในการใช้งานด้วยตาเปล่าถือว่าโอเคครับ พอรับได้ครับ แต่ไม่ถึงกับดีมากนะครับ อยู่ในระดับที่พอรับได้ นี่ครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมปิดแสงออโต้ก่อนนะครับ ปรับแสงสูงสุดให้ แต่พอออกมาที่แสงแดดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ